ผีสัปเหร่อ เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ผมสอบบรรจุ ได้เป็นครูอยู่ในชนบทแห่งหนึ่ง โรงเรียนนี้มีครูทั้งหมดจำนวนสองคน รวมทั้งผมเป็นสาม สภาพท้องที่เป็นป่าเขา และไม่มีถนนลาดยาง ไม่มีไฟฟ้าและไม่มีน้ำประปา นับว่าเป็นชนบทโดยสมบูรณ์แบบ เช้าวันหนึ่งเมื่อนักเรียนเข้าแถวเสร็จ และเดินเข้าห้องเรียนเป็นที่เรียบร้อย ผมหยิบบัญชีรายชื่อนักเรียน มาจะแจงเรียกชื่อเด็กนักเรียนไปเรื่อยๆ จนถึงเด็กหญิงแดง แต่เด็กชายอ่วม ซึ่งอยู่บ้านใกล้ๆกับเด็กหญิงแดง ตอบว่าไม่มา ผมจึงถามสาเหตุของการขาดเรียนของเด็กหญิงแดงกับเด็กชายอ่วม เด็กชายอ่วมจึงได้บอกสาเหตุและความจำเป็นที่เด็กหญิงแดงไม่มาโรงเรียนว่า เมื่อวานผีเข้าพี่สาวของเด็กหญิงแดง หมอผีมาไล่ตั้งหลายคน ผีมันไม่ยอมออก ลุงดอนผู้เป็นพ่อ ได้ไปตามลุงเอิบ ผู้เป็นหมอผีอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ให้มาช่วยไล่ผีให้ออกจากร่างลูกสาว จึงได้ให้เด็กหญิงแดงอยู่บ้านกับแม่ เพื่อเฝ้าพี่สาวซึ่งถูกผีเข้าสิง หมอเอิบนั้นเป็นลูกศิษย์ของท่านพระครูคง ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดในหมู่บ้านที่ผมสอนหนังสืออยู่ ท่านมีวิชาอาคมเก่งกล้า มีชื่อเสียงอย่างมาก ผมสนใจใครจะดูวิธีการไล่ผีของหมอผีชื่อดัง เมื่อโรงเรียนเลิก ผมจึงเดินตามเด็กชายอ่วมไปด้วย ก่อนถึงบ้านลำดวน พี่สาวเด็กหญิงแดง เด็กชายอ่วม พาผมเข้าบ้านแกก่อน และแนะนำผมให้รู้จักกับพ่อแม่ของเขา และแกก็ได้บอกกับแม่แกว่า ให้หุงข้าวเผื่อผมด้วย ชาวชนบทแม้จะยากจน แต่ไม่จนน้ำใจ แม่เด็กชายอ่วมได้บอกกับลูกชายแกว่า ให้พาครูไปบ้านลำดวน แล้วให้รีบกลับมาช่วยแม่ล้างจานกวาดบ้าน ถูบ้านให้สะอาด อ๋อคุณครู ขากลับ อย่าลืมแวะมาทานข้าวด้วยกันนะคะ แม่เด็กชายอ่วมกล่าวย้ำ เมื่อเด็กชายอ่วมพาผมเดินมาถึงบ้านของเด็กหญิงแดง ผมสังเกตว่าบ้านนั้นเป็นเรือนยกพื้นสูง กระดานพื้นเรือนมีหน้ากว้าง เป็นมันขึ้นเงา แสดงว่าเจ้าของบ้านหมั่นเช็ดถู ตัวบ้านมีขนาดกว้างใหญ่ เจ้าของบ้านคงเป็นคนมีฐานะดี บนบ้านมีห้องใหญ่อยู่เพียงห้องเดียว ซึ่งห้องนี้เป็นห้องที่พ่อแม่เด็กหญิงแดง ได้ขังลำดวนไว้ข้างใน เพราะเกรงว่าลำดวนจะวิ่งเตลิดเข้าป่าไป ลุงดอนพ่อเด็กหญิงแดงเหลือบมาเห็นผมเข้า แกก็รีบเชื้อเชิญผมขึ้นบ้าน ผมจึงบอกให้เด็กชายอ่วมกลับบ้านไป เพื่อไปช่วยงานบ้านแม่แกก่อน บนบ้านมีเพื่อนบ้านที่รู้ข่าวที่มาเยี่ยมและอยากมาดูพิธีการไล่ผีด้วย จำนวนสิบกว่าคน เด็กหญิงแดงแกเห็นผมเข้าก็เข้ามาสวัสดี และชาวบ้านหลายคนให้เกียรติเปิดทางสะดวกให้ผมได้เข้าไปนั่งข้างระเบียง ซึ่งไม่ห่างจากหมอผีเอิบมากนักหมอเอิบนุ่งขาวห่มขาว แกกำลังจัดข้าวของบนโต๊ะพิธี ซึ่งมีข้าวของหลายอย่างเช่นมีดหมอ ขันน้ำมนต์หวาย กำหญ้าคาซึ่งมัดไว้สำหรับจุ่มน้ำมนต์สลัดไล่ผี และเครื่องรางหลายอย่างเช่นผ้ายัน ขันข้าวสารพระพุทธรูป ดอกไม้ธูปเทียน กระถางธูปและอื่นๆอีกมากทุกคนเริ่มเงียบ เมื่อหมอเอิบจุดธูปจุดเทียนนั่งพนมมือ บริกรรมคาถาอย่างเร็วฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาบาลีหรือภาษาขอมกันแน่หมอเอิบอายุประมาณหกสิบกว่าปี ศีรษะล้านเถิกท่าทางดูน่าเลื่อมใส บริกรรมคาถาไม่หยุด จนธูปลามไหม้ไปประมาณครึ่งดอกการร่ายมนต์คาถาจึงได้หยุดลง หมอเอิบลืมตาขึ้น และบอกให้นางเงี่ยมผู้เป็นแม่ของลำดวน และญาติพี่น้อง ที่เป็นผู้หญิงเข้าไปเอาตัวของลำดวนออกมานอกห้องสายตาทุกคู่จ้องตามเข้าไปในห้อง ซึ่งค่อนข้างจะมืด มึงจะลากกูออกไปไหนกัน อีบ้าพวกนี้ เดี๋ยวกูจะหักคอให้หมดทุกคน เป็นคำพูดของลำดวน ต่อมาพวกเราก็ได้เห็นสาวลำดวน ที่ถูกพวกญาติๆช่วยกันจับมือและเท้า กึ่งลากกึ่งยกพยายามให้พ้นออกมาจากประตูห้อง แต่ดูเหมือนว่าลำดวนจะมีเรี่ยวแรงมหาศาล ทั้งดิ้นทั้งถีบ ปากก็ด่าคำหยาบ ผมเห็นร่างเธอดิ้นรนจนบิดเป็นเกลียวราวกับงูที่ถูกตีหลังหัก ญาติที่จับอยู่ทางปลายเท้า ถูกถีบพังะหงายจนมือที่จับเท้าเธอหลุดออกไป ญาติอีกคนก็รีบเข้าไปจับไว้ได้ทันท่วงที ลำดวนอายุประมาณสิบเจ็ดสิบแปด รูปร่างหน้าตาสวย ขณะจะพ้นประตูห้องเธออาละวาดยกใหญ่ญาติที่จับจะเอาไว้ไม่อยู่ หมอเอิบก็กำข้าวสารในขันบนโต๊ะพิธีขว้างไปยังร่างของลำดวน เธอหยุดดิ้น พร้อมกับเสียงร้องกรีดอย่างเจ็บปวดตาของลำดวน ที่มองหมอเอิบเหลือกขึ้นไปเห็นแต่ตาขาว และแลบลิ้นออกมาแสดงอาการสู้หมออย่างไม่เกรงกลัว ผู้ที่จับลำดวน เกิดความตกใจกลัวจึงรีบปล่อยมือที่จับลำดวนออกพร้อมกับวิ่งมานั่งรวมกันข้างหลังหมอเอิบ ลำดวนหลุดจากการจับเป็นอิสระ ก็ลุกขึ้นยืน ถกผ้าถุงหยักรั้ง มองหมอเอิบตาเขียวอย่างเขม็ง ไอเอิบมึงเสือกอะไร มึงคิดเหรอว่ากูจะกลัวมึงไม่พูดเปล่า ลำดวนได้ย่างสามขุมเข้าหาหมอเอิบอย่างช้าๆทุกคนใจเต้นระทึก ผมเห็นท่าทางของเธอแล้วก็ยังรู้สึกจะหนาวๆร้อนๆเหมือนกัน ชาวบ้านทั้งหลายต่างมองหน้ากันเลิ่กลั่ก หมอเอิบนิ่งสงบอยู่ พอลำดวนเดินไกลเข้ามาอีกหน่อย หมอเอิบได้เตรียมพร้อมอยู่แล้ว ก็จุ่มกำหญ้าคาลงในขันน้ำมนต์ พร้อมสลัดเข้าใส่ร่างของลำดวนที่กำลังเดินเข้ามาใกล้เสียงลำดวนร้องด้วยความเจ็บปวดอย่างโหยหวน พร้อมกับล้มลงบนพื้นเรือนทันที มือก็ปัดไปตามลำตัวที่โดนน้ำมนต์สลัดใส่ เหมือนคล้ายคนที่ถูกน้ำร้อนกระเด็นใส่ยังไงอย่างนั้น น่าแปลกดีผมคิด หมอเอิบลุกขึ้นยืนมือถือหวายซึ่งถักขึ้นจากต้นไม้ประเภทข่าหรือไพรก็ไม่ทราบ ยืนอยู่ข้างตัวของลำดวน พร้อมกับถามขึ้นว่า มึงเป็นใครมาสิงสู่อีลำดวนทำไม ไม่มีเสียงตอบจากร่างของลำดวน ซึ่งนอนตะแคงอยู่บนพื้นบ้าน มีเพียงดวงตาอันเขียวปัด อันแสดงถึงความโกรธจัด จ้องหน้าหมอเอิบเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อ บอกมาเดี๋ยวนี้มึงเป็นใครหมอเอิบตะคอกเข้าใส่ กูไม่บอกมึงจะทำไมกูไอ้หัวล้านลำดวนที่ถูกสิงสู่ตวาดย้อนหมอเอิบทันทีพร้อมกับด่ากระทบปมด้อยของหมอเอิบ เท่านั้นเองหวายในมือหมอเอิบก็หวดไปที่ร่างของลำดวนทันที เธอกรีดเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด พอหยุดร้องก็ด่าหมอเอิบด้วยคำหยาบต่างๆนานา หมอเอิบหมดความอดกลั้น แกหวดหวายในมือใส่ร่างของลำดวนไม่ยั้งจนเส้นหวายแตกขาดไปจนหมดสิ้น ลำดวนร้องครวญครางพร้อมทั้งบิดร่างไปมาด้วยความเจ็บปวดเสียงโหยหวนเยือกเย็นจนผมขนลุก แล้วลำดวนก็ฟุบหน้าหลับตาแน่นิ่งลงไปบนพื้นบ้าน นางเงี่ยมผู้เป็นมารดาเห็นเช่นนั้น ก็เกิดสงสารลูกสาวน้ำตาไหล วิ่งออกไปเกาะแขนหมอเอิบ แล้วนางก็พูดกับหมอเอิบว่า พอก่อนเถอะพ่อหมอ พอเถิดค่ะ โธ่ลำดวนลูกแม่ แกทลาลงไปที่ร่างของลำดวน เสียงชาวบ้านพูดกันว่า น่ากลัวว่าผีมันคงจะออกไปจากร่างของลำดวนแล้ว ยังไม่ออกเสียงหมอเอิบกล่าวออกมาอย่างฉุนเฉียว นางเงี่ยมหลบออกมาห่างๆ ผีที่เข้านางลำดวนนี้มันแรงจริงๆไม่รู้ว่ามันมาจากไหนกันแน่ ทำไมถึงสู้หมอได้ขนาดนี้หมอเอิบบ่นอย่างขัดใจ ผมมองดูสีหน้าของหมอเอิบ ก็เห็นมีแววของความยุ่งยากใจออกมา เห็นจะต้องใช้มีดหมอเสียแล้ว แกพูดพร้อมกับเดินไปหยิบมีดหมอขึ้นมาบริกรรมคาถา สักพักหนึ่งแกก็ลืมตา ออกเดินช้าๆไปยังร่างของลำดวน เงื้อมีดหมอขึ้นสูง ทันใดนั้นร่างของลำดวนที่นอนแน่นิ่งก็ลุกพรวดขึ้นยืนเธอวิ่งไปยังระเบียง ข้างๆที่ผมนั่งอยู่ทำท่าจะกระโดดพุ่งตัวข้ามระเบียงลงไปข้างล่างผมตกใจสุดตัว แต่ประสาทก็ยังไวเท่าความคิดกระเด้งตัวขึ้นยืนพร้อมกับเอื้อมมือไปกอดเอวลำดวนไว้ได้ทัน ก่อนที่เธอจะกระโดดข้ามระเบียงลงไปให้คอหักตาย พอบ้านยกพื้นสูงมากลำดวนดิ้นให้หลุดจากการกอดเอวของผม เธอทั้งดิ้นทั้งเหวี่ยงสะบัด สลัดจนผมเซไปเซมาส่วนผมก็ไม่ยอมปล่อยมือออกจากเอว เธอจึงดึงผม ทั้งหยิกทั้งข่วน และตบจนผมมึนชาไปหมดทั้งหัวทั้งหูเสียงชาวบ้านร้องขึ้นด้วยความตกใจ นางเงี่ยมได้สติวิ่งเข้ามาช่วยผมจับลำดวนเอาไว้ แต่ก็ถูกลำดวนถีบหงายหลังกระเด็นออกไป นางเงี่ยมนั้นแม้จะล้มหงายหลังลงไป แต่ปากก็ร้องตะโกนบอกผมว่าครูกอดมันไว้ให้แน่นอย่าให้มันหลุดมือไปได้นะหมอเอิบเดินเงื้อมีดมาแต่ไกล ลำดวนมีท่าทางหวาดกลัวเธอวิ่งไปยังประตูห้องที่เปิดอยู่ โดยมีผมกอดเอวเธอติดแน่นไม่ยอมปล่อยอาจเป็นเพราะกระดานพื้นเรือนมีความลื่น หรืออย่างไรก็ไม่ทราบเธอลากผมไปจนถึงประตูห้องจนได้ เร็วๆหน่อยสิครับพ่อหมอ ผมตะโกนออกมาอย่างเหลืออด เพราะโดนเธอข่วนโดนตบไปหลายทีแล้ว โดยไม่มีโอกาสป้องกันตัวเลยหมอเอิบเดินมาถึง ขณะที่ผมกำลังชักเขย่อกับลำดวนอยู่ตรงธรณีประตูแกเอามีดฟันลงไปกลางแผ่นหลังของลำดวน เสียงดังปึก ลำดวนร้องโหยหวนออกมาอย่างสุดเสียง ผมขนลุกซู่ มือเท้าอ่อนหลุดจากเอวของลำดวนทันที เสียงที่ร้องออกมากลับกลายเป็นเสียงของผู้ชายแก่ๆไปได้หมอเอิบได้ใช้ปลายมีดจี้ลงไปกลางกระหม่อมของลำดวน กลัวแล้วกลัวแล้วเสียงของชายแก่หลุดออกมาจากปากของลำดวน มึงเป็นใครหมอเอิบสำทับบอกกูมาเดี๋ยวนี้ ข้าไอเมียนสัปปะเหร่อ หมอเอิบชะงัก ไอเมียนหรือ งั้นเองมึงถึงแกล้งทำเสียงผู้หญิงหลอกกูกลัวกูจำเสียงของมึงได้ใช่ไหม ใช่ข้าเองปล่อยข้าเถิด ไม่ได้มึงต้องสาบานก่อน ว่ามึงจะไม่ย้อนกลับมาจองเวรอีลำดวนมันอีก ได้ข้าให้สาบาน ถ้าข้ากลับมาสิงสู่อีลำดวนมันอีก ขอให้ข้าจงไม่ได้ไปผุดไปเกิด แต่กูยังไม่แน่ใจหมอเอิบพูดเปยๆ เมื่อตะกี้ถ้าครูจับลำดวนไว้ไม่ทัน มึงคงบังคับให้มันกระโดดพุ่งลงเรือนให้คอมันหักตายไปแล้ว ก็อีลำดวนมันทำให้ลูกสาวข้าตาย ไม่ใช่ลูกมึงจมน้ำตายเองหมอเอิบพูดเสียงอ่อนลง เมียนเอ๋ยอย่าจองเวรจองกรรมกันเลย อโหสิกรรมกันได้ ก็อโหสิกรรมกันไป กูจะให้อีลำดวนและพ่อแม่มัน ทำบุญกรวดน้ำส่งบุญกุศล ไปให้มึงและลูกมึงด้วยผีในร่างของลำดวนเงียบไม่ตอบ หมอเอิบมีท่าทางลังเล หันมาทางนายดอนพ่อของลำดวนแล้วสั่งว่าเอ็งพาคนไปสี่ห้าคน นิมนต์ท่านพระครูมาที่นี่ ทำเสลี่ยงคานหามให้ท่านนั่งมาเลย บอกท่านว่าข้าหมอเอิบ นิมนต์ท่านมาเกี่ยวกับเรื่องผีของอ้ายเมียน ท่านจะต้องรีบมา ให้รีบไปเร็วๆเข้า จะมืดอยู่แล้วพูดเสร็จหมอเอิบก็ให้คน ไปหยิบปูนแดงบนโต๊ะพิธีมาให้แก แกบริกรรมคาถาปากขมุบขมิบ แล้วใช้นิ้วชี้จิ้มปูนแดงมาคาดรอบข้อมือ รอบข้อเท้าของลำดวนมองดูเหมือนใส่กำไลข้อมือและข้อเท้า แกถอนหายใจเฮือกใหญ่ พูดไปเปิดขึ้นว่าอ้ายเมียนมึงรอท่านอาจารย์สักพัก ถ้ามึงให้สัญญาให้คำสาบานกับท่านอาจารย์แล้วกูจึงจะปล่อยมึงไปผีในร่างของลำดวนนั่งสงบนิ่งคอตก กรรมวิธีคาดปูนแดงรอบข้อมือและข้อเท้านี้ คงเป็นการพันธนาการ บังคับไม่ให้ผีหนีออกไปจากร่างของผู้ที่ถูกสิงสู่ผมมารู้ทีหลังว่าหมอเอิบและสัปเหร่อเมียนเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์คง เจ้าอาวาสวัดในหมู่บ้านนี้ ท่านเป็นพระ ที่มีวิทยาคมเก่งกล้าอาคมขลัง เชี่ยวชาญในพระเวทยิ่งนัก เป็นที่เคารพนับถือกันทั้งตำบล และหมู่บ้านใกล้เคียง ศิษย์เอกของท่านก็คือหมอเอิบ และสัปเหร่อเมียนสองคนนี่แหละต่อมาท่านชราภาพมากจึงเลิกรักษาผู้คนในด้านถูกคุณไสยและผีเข้าเจ้าสิง ท่านชื่นชอบหมอเอิบมาก และได้มอบมีดหมอประจำตัวของท่านให้กับหมอเอิบจนหมอเอิบกลายเป็นอาจารย์ไสยศาสตร์ชื่อดัง ส่วนสัปเหร่อเมียน แม้จะไม่ได้มีดหมอจากท่านอาจารย์ ก็เป็นอาจารย์ไสยศาสตร์ชื่อดังเหมือนกัน เพราะพระอาจารย์ท่านสอนวิชาความรู้ให้ โดยไม่ปิดบังทั้งคู่ คนทั้งสองจึงมีฐานะค่อนข้างจะร่ำรวย จากการรับรักษาต่างๆ ชาวบ้านก็นับถือกันมาก สัปเหร่อเมียนเป็นคนในหมู่บ้าน ส่วนหมอเอิบเป็นคนอีกหมู่บ้าน แต่ตำบลเดียวกัน เดิมทีสัปเหร่อเมียนไม่ได้มีอาชีพสัปเหร่อ แกทำไร่ทำนาและรับรักษาโรค จนมีฐานะดี ต่อมาเกิดไปตกหลุมรักสาวสวย อายุรุ่นลูก หลังจากแต่งงานกันแล้ว ฐานะของหมอเมียนก็จนลงอย่างรวดเร็ว เพราะเมียสาวเอาแต่เล่นการพนัน จับจ่ายใช้สอยฟุ่มเฟือย ประจวบกับตั้งท้องด้วย หมอเมียนจึงไม่อยากขัดใจ ด้วยดีใจที่จะได้ลูกตอนแก่ สู้อดทนทำมาหากิน ทั้งทำนาทำไร่ และอาชีพหมอไสยศาสตร์ ได้เงินมาเท่าไหร่ก็ให้เมียหมดสิ้น แต่ก็ไม่พอกับการใช้จ่ายของเมียสาว ในที่สุดเงินก็ขาดมือ หาให้เมียใช้ไม่ทัน ก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันทุกวัน จนครอบครัวหมดความสุข แถมเมียยังมีหนี้สินอีกมากมายจากการเล่นการพนัน เมื่อสัปเหร่อคนเก่าเสียชีวิตลง หมอเมียนจึงได้ตัดสินใจ รับอาชีพสัปเหร่ออีกอาชีพหนึ่ง เพื่อจะได้มีเงินมาใช้หนี้สิน แต่แทนที่เมียของแกจะเห็นใจ กลับด่าว่าแล้วรังเกียจอาชีพสัปเหร่อ เมื่อเมียแกคลอดลูกได้ไม่นานนัก พอร่างกายแข็งแรงดี ก็ได้หนีหายไป โดยทิ้งลูกสาวไว้ให้หมอเมียน เลี้ยงดูอย่างยากลำบาก เพราะต้องไปฝากเลี้ยงกับญาติ ซึ่งบังเอิญมีลูกอ่อนวัยไล่เลี่ยกัน ให้ช่วยเลี้ยงดู ให้นมกินด้วยความเวทนา หมอเมียนอุตส่าห์ทนุถนอมจนลูกสาวสุดที่รัก อายุได้สิบกว่าขวบ แต่อนิจจาไม่มีเด็กคนไหนเล่นหัวคบค้าสมาคมด้วย เพราะรังเกียจว่าเป็นลูกสัปเหร่อ วันหนึ่งลำดวนจะไปอาบน้ำ ลูกสาวหมอเมียนก็ได้ขอตามไปอาบด้วย ด้วยความสงสารของลำดวนจึงให้ตามไปด้วยกัน ขณะที่ลำดวนกำลังทำความสะอาดร่างกายอยู่นั้น ลูกสาวหมอเมียนก็เกิดจมน้ำหายไป เธอตกใจรีบดำน้ำค้นหา เมื่อหาไม่พบก็รีบขึ้นจากน้ำ วิ่งร้องไห้มาบอกชาวบ้านและหมอเมียนให้ไปช่วยกันงม ด้วยความรักที่มีต่อลูกสาว หมอเมียนดำน้ำหาอยู่หลายชั่วโมง โดยไม่ยอมขึ้นจากน้ำ จนกระทั่งแกลงดำค้นหาอีกครั้ง แล้วแกก็ไม่โผล่ขึ้นมาอีกเลย สองสามวันต่อมา ศพของหมอเมียนได้ลอยขึ้นมา ในลักษณะกอดศพลูกสาวไว้ในอ้อมกอด เป็นภาพที่น่าเวทนาสงสารต่อผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างยิ่ง และได้โจษจันกันไปทั่วทั้งตำบล งานศพของหมอเมียนและลูกมีคนไปในงานอย่างมากมาย หมอเอิบเองยังได้มาในงานนี้ด้วย เพราะเคยบวชเรียนในวัดเดียวกันและยังได้ศิษย์เป็นอาจารย์เดียวกัน ท่านสมภารคงผู้เป็นอาจารย์ สงสารหมอเมียนมาก ท่านอุตส่าห์ให้ลูกศิษย์ประคองมาเผาศพของหมอเมียนและลูก นี่แหละครับที่เป็นสาเหตุให้ผีสัปเหร่อเมียนเข้าสิงสู่จองเวรลำดวน มีเสียงชาวบ้านพูดว่าท่านพระครูมาแล้ว ทุกคนหันไปมองท่านพระครู ซึ่งท่านชราภาพมากแล้ว ท่านนั่งมาบนเสลี่ยงคานหาม แบกท่านพระครูขึ้นมาบนเรือนเลย ลุงดอนสั่งเมื่อสมภารคง ขึ้นมาบนเรือนแล้ว หมอเอิบ และหมอเมียนในร่างของลำดวนต่างก็ก้มลงกราบท่านสมภารพร้อมกัน เสียงผีสัปเหร่อเมียน เรียกท่านอาจารย์แล้วก้มหน้าร้องไห้อยู่ฮือฮือ ท่านสมภารพูดปลอบว่าเมียนเอ๋ยมันเป็นกรรม เป็นเรื่องของกรรมเก่า ชาติก่อนเอ็งทำกรรมไว้มาก ชาตินี้จึงต้องเกิดมาชดใช้กรรมจงอย่าคิดมาก อย่าจองเวรอย่าสร้างเวรอีก อโหสิกรรมให้กับนางลำดวนเสีย ชาติหน้าเกิดมาเอ็งจะได้สุขสบายขึ้น หมอเอิบเสริมขึ้นว่าเอ็งจงให้สัจจะวาจากับท่านอาจารย์เสีย ว่าจะไม่ขอจองเวรกับอีลำดวนอีก แล้วข้าจะปล่อยเองไปเสียงผีสัปเหร่อเมียน ในร่างของลำดวนได้พูดขึ้นว่าท่านอาจารย์ครับ ผมปลงได้แล้ว ผมขอสาบาน ว่าจะไม่มาทำอะไรอีลำดวนอีก และท่านสมภารคงก็ได้พูดขึ้นว่าเช่นนั้นเองก็ไปได้ ข้าขอให้เองไปสู่สุคติภพที่ดีกว่านี้ ท่านสมภารคงพูดจบแล้วก็เป่าพรวดลงไปที่ร่างของลำดวน ผีสัปเหร่อเมียนในร่างของลำดวน ได้ก้มลงกราบท่านสมภารคงแล้วพูดว่าผมขอลาท่านอาจารย์ก่อนพอร่างของลำดวนเงยหน้าขึ้นจากการกราบ ก็ล้มตึงหงายหลังลงไปบนพื้นเรือน และแน่นิ่งไป ไปสู่ที่ชอบเถอะไอ้เมียน เสียงของหมอเอิบพูดอย่างเครือเครือ ไอ้เมียนมันไปแล้วสมภารคงพูดกับชาวบ้าน สาวลำดวนลืมตาลุกขึ้นมานั่งทำหน้างงๆนางเงี่ยมเข้ากอดลูกสาวไว้แล้วบอกว่าเองถูกผีเข้า หล่อนมีสีหน้าตกใจ ท่านสมภารคงพูดว่าเอาอีหนูมาใกล้ๆข้า ท่านสมภารคงพูด แล้วท่านก็ล้วงมือลงไปในย่าม หยิบมงคลสายสิญจน์โยนคล้องลงไปบนหัวของลำดวนพร้อมเป่าลงไปอีกครั้งหนึ่งที่ศีรษะทีนี้สบายใจได้เอ็งไม่เป็นอะไรแล้ว ข้าปัดรังควานให้เรียบร้อย เอาละเสร็จเรื่องแล้วข้าก็จะกลับวัด ใครหามข้ามา ก็หามข้าไปส่งด้วย ทุกคนหัวเราะ พร้อมทั้งก้มลงกราบท่านสมภารคงพร้อมกัน เรื่องที่ผมได้ประสบมากับตัวเอง ก็มีเท่านี้แหละครับ